สวัสดีค่ะ ครูแสงนะคะ มาจากเพจสอนมือใหม่ขายออนไลน์ รับเงินล้านด้วยมือถือเครื่องเดียว ครูแสงนะคะ เป็นครูสอนบัญชีเนาะแล้วก็อยากเรียนรู้เกี่ยวกับการทำออนไลน์นะคะ ก็เลยมาลงเรียนคอร์สมินิคอร์สนะคะ สอนทำคอร์สให้ขายดีกับครูป็อป บอกเลยนะคะว่าครูป็อปสอนดีมากสอนละเอียดมากนะคะ คือสอนจนเราสามารถมาทำคอร์สได้เองเลยนะคะ สอนตั้งแต่กระบวนการคิดว่า เรามีความถนัดด้านการทำคอร์สด้านไหนให้เราดูจากตัวเรานะคะ บอกเทคนิคดีๆ ขั้นตอนดีๆนะคะ แล้วก็รวมไปถึงสอนการทำภาพ สอนการทำคลิปด้วย ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ครูแสงชอบแล้วก็ถนัดเลย เพราะว่าครูแสงเนี่ยเอ่อเรียนรู้เกี่ยวกับการทำภาพ เกี่ยวกับการทำคลิป รวมถึงคอนเทนต์ต่างๆนะคะ ที่เวลาเราจะโพสต์ที่จะทำให้เราขายได้นะคะ พอครูแสงได้มาลงเรียนกับครูป็อปในมินิคอร์สที่จะทำคอร์สให้เราได้ขายดีนี่นะคะ แล้วครูป็อปก็สอนแบบละเอียดได้เทคนิคดีๆมากเลยค่ะ ครูแสงขอบคุณครูป็อปมากๆเลยนะคะ รวมไปถึงครูป็อปได้สอนวิธีการยิง ad โฆษณาด้วยนะคะ อันนี้คือแบบปังแล้วก็ว้าวมากๆเลย แล้วก็ดูแลคอมเมนต์ตรวจการบ้านนะคะ เอาใจใส่ลูกศิษย์ทุกคนเลยนะคะ อันนี้ก็คือปลื้มมากๆสำหรับคอร์สนี้นะคะ ดีใจที่ได้มาเรียนคอร์สนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ครูแสงเนาะก็คือฝากเพจของครูแสงไว้ด้วยนะคะ สอนมือใหม่ขายออนไลน์รับเงินล้านด้วยมือถือเครื่องเดียวนะคะ บอกเลยค่ะว่าครูแสงนะคะทำจากมือถือเครื่องเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ใช้อุปกรณ์เอฟเฟกต์หรืออะไรเยอะแยะเลยทำจากมือถือเครื่องเดียวเลย ยังไงฝากติดตามเพจด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณครูป๊อปด้วยค่ะ บ๊ายบาย